คุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตนี้มันโคตรจะไม่ยุติธรรม บางช่วงทำดีแทบตาย กลับเจอแต่ปัญหา แต่บางครั้งอยู่เฉยๆ โอกาสกลับเข้ามาโดยไม่คาดคิด ในวัฒนธรรมไทย มีคำหนึ่งที่พูดถึงความไม่แน่นอนของชีวิตและโชคชะตา คือคำว่า ชั่ว 7 ที ดี 7 หน ในคำพูดนี้แฝงความหมายลึกซึ้งที่บอกกับเราว่าบางช่วงชีวิตเราจะเจอช่วงลำบากหรือชั่ว 7 ที แต่จะมีวันหนึ่งที่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป ดี 7 หน คำนี้แสดงให้เห็นถึงความไม่คงที่ของชีวิตความทุกข์ที่ไม่ได้อยู่ตลอดไป และความสุขที่อาจมาถึงในวันที่เราคิดไม่ถึง แล้วคำนี้มีความหมายจริงๆคืออะไร มันเกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ไทย หรือแค่ความเชื่อในวัฒนธรรม วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำว่า ชั่ว 7 ที ดี 7 หน และเชื่อมโยงมันกับชีวิตประจำวันของเราในยุคปัจจุบัน คุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตมันขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย บางครั้งเราตั้งใจทำดีที่สุด แต่ก็ยังล้มเหลว แต่บางครั้งเรากลับได้รับโอกาสโดยไม่คาดคิด ทั้งหมดนี้อาจเป็นเรื่องของชั่ว 7 ที ดี 7 หน สำนวนโบราณที่ซ่อนความจริงของชีวิต คำว่า ชั่ว 7 ที ดี 7 หน สะท้อนถึงวัฏจักรของชีวิตที่ไม่มีใครตกต่ำตลอดไป และไม่มีใครรุ่งเรืองไปตลอด ในโหราศาสตร์ไทย ดวงดาวเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เช่น ดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความทุกข์ ส่วนดาวพฤหัสบดี เป็นดาวแห่งปัญญาและโชคลาภ เมื่อดาวร้ายเข้ามา เราอาจเจอ7 ครั้ง แห่งความทุกข์ แต่เมื่อโชคเปลี่ยน เราก็อาจได้รับ7 ครั้ง แห่งความสำเร็จด้วย เช่นกัน หากย้อนกลับไปในอดีต คนที่เคยล้มเหลว ก็กลับมาผงาดใหม่ได้ พระเจ้าตากสินมหาราช เคยลำบากหลังอยุธยา แต่ก็กลับมากอบกู้ชาติได้ สมเด็จพระนเรศวร เคยถูกจับเป็นตัวประกัน แต่สุดท้ายกลายเป็นกษัตริย์ที่ประกาศอิสรภาพไทยได้เช่นกัน ถ้าคุณกำลังเจอปัญหาในชีวิต จงจำไว้ว่า นี่อาจเป็นแค่ชั่ว 7 ทีของคุณ เมื่อคุณผ่านมันไปได้ ดี 7 หน ก็จะมาถึง บางคนอาจกำลังเจอปัญหาหนี้สิน การงาน หรือธุรกิจล้มเหลว แต่ถ้าคุณอดทน และเรียนรู้ คุณก็อาจเป็นหนึ่งในคนที่กลับมาชนะในเกมชีวิตได้เช่นกัน ชีวิตไม่ได้มีแค่ขาขึ้นหรือขาลงตลอดไป อย่าหลงระเริงในช่วงที่ดี และอย่าหมดหวังในช่วงที่ตกต่ำ เพราะวัฏจักรนี้จะเปลี่ยนแปลงไปตลอด ทุกอย่างล้วนมีช่วงเวลาของมัน แค่เราอดทน และมองหาโอกาสให้เป็นดี7หน และหาวิธีการวางแผน เพื่อไม่ให้เราตกต่ำ ช่วงอีก7ที ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการวางแผนที่ดี และควรใช้โหราศาสตร์ และฤกษ์ยาม เข้ามาเป็นเครื่องมือ ช่วยนำทางชีวิตของเราได้ ชั่ว 7 ที ดี 7 หน เชื่อมโยงกับดวงชะตา และการเลือกใช้ฤกษ์ยาม หากชีวิตชั่ว 7 ที ดี 7 หนจริง ในทุกความล้มเหลว ยังมีโอกาสให้เรากลับมาสู่ช่วงที่ดี และถ้าเราสามารถเลือกฤกษ์ที่เหมาะสมกับตัวเอง ในช่วงเปลี่ยนผ่านจากร้าย กลายเป็นดี อาจช่วยให้เราก้าวข้ามอุปสรรคได้ ดังนั้นการใช้โหราศาสตร์ และฤกษ์ยาม ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของความเชื่อ แต่เป็นศาสตร์ที่ช่วยให้เราวางแผนชีวิตได้ อย่าปล่อยให้ชีวิตเป็นเพียงแค่โชคชะตา ใช้ความรู้ ใช้จังหวะ เวลา ที่ช่วยให้เราวางแผนชีวิตได้ดีขึ้น และเสริมพลังให้การเริ่มต้นของเรา ให้มีโอกาสประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรือง และมั่นคงในอนาคต ขอบคุณทุกท่านที่รับชม และติดตามคลิปนี้จนจบ ชีวิตคนเรามีขึ้นมีลง ไม่มีใครโชคร้ายตลอดไป และไม่มีใครโชคดีเสมอไปเช่นกัน สิ่งสำคัญคือ เมื่อเราเจอสิ่งชั่วร้าย 7 ที เราต้องไม่ยอมแพ้ และเมื่อเรามาเจอสิ่งที่ดี 7 หน เราต้องคว้าโอกาสนั้นไว้ให้ดีที่สุด ในโหราศาสตร์ไทย และฤกษ์ยาม ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาที่ลิขิตเรา แต่เราใช้เป็นเครื่องมือ เพื่อช่วยให้เราวางแผนชีวิตได้อย่างมีทิศทาง การเลือกจังหวะที่เหมาะสม ในการเริ่มต้นใหม่ สามารถเปลี่ยนชีวิตจากร้าย ให้กลายเป็นดีได้ หากวันนี้คุณกำลังเผชิญกับปัญหา อย่าเพิ่งท้อแท้ และหมดความหวัง ขอให้เชื่อว่าทุกความยากลำบาก มันจะต้องมีวันสิ้นสุดลง และความสำเร็จจะกลับมาหาคุณอย่างแน่นอน ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่ช่วงเวลาที่ดี และมีพลังบวกในการเดินหน้าต่อไป เพราะวันพรุ่งนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้น ดี7 หน ในชีวิตของคุณ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา LuckyTimeStudio กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณอีกครั้งด้วยความจริงใจ สวัสดีครับ